สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และวันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่ Blue O Major ปิ่นเกล้าค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะก็คือสถานที่จัดงาน SF Family Bowling นั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลนั่นเองค่ะ โดยจัดโดยสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวีย โดยงานนี้นะคะเรามีวัตถุประสงค์นะคะหนึ่งเลยคือเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างผู้ปกครอง คุณครูศิษย์เก่า และนักเรียนโรงเรียนเซนต์ฟรังค่ะ สอง เพื่อนำเงินรายได้สมทบกองทุนครูเกษียณ และกองทุนสวัสดิการครูโรงเรียนเซนต์ฟรังค่ะ สาม นะคะ เพื่อนำเงินรายได้ส่วนหนึ่ง สนับสนุนโครงการกิจกรรมต่างๆ เพื่อเด็กยากไร้และสาธารณกุศลของโรงเรียนนั่นเองค่ะ
ค่ะโดยการสมัครนะคะเราจะสมัครกันเป็นทีมเนาะ โดยทีมนะคะจะมีทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกัน ทีมประเภทแรกนะคะนั่นก็คือทีมธรรมดา ค่าสมัครจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ สิ่งที่ทุกท่านจะได้รับนะคะนั่นก็คือเสื้อทีม สาม ตัว box set สาม ชุด แล้วก็คูปองรองเท้า สาม คู่ค่ะ ส่วนทีมประเภทที่สองนะคะนั่นก็คือทีมกิติมศักดิ์ค่ะ ทีมกิติมศักดิ์นะคะ ค่าสมัครจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท และสิ่งที่ทุกท่านจะได้รับนะคะนั่นก็คือเสื้อทีม สาม ตัว box set สาม ชุด กระเป๋าหนึ่งใบ คูปองรองเท้า สาม คู่ และยังได้เล่นในห้องโบว์ลิ่งนะคะ วี ไอ พี สุด Exclusive เลยค่ะ
มาในส่วนของรางวัลกันบ้างนะคะ ทีมที่ชนะเลิศนะคะ จะได้รับถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้รับถ้วยรางวัลจากท่านอธิการินีมารีหลุยส์พรเลิศงาม อธิการินีโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียคอนแวนต์ค่ะ ทีมรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับถ้วยรางวัลจากนายนิรมานหัสถาดล นายกสมาคมผู้ปกครองและครูเซนต์ฟรัง และนอกจากรางวัลที่กล่าวมาแล้วนะคะ ยังมีรางวัลประเภทบุคคลอีกมากมายเลยค่ะ
โอ้โห ก็คือรางวัลเยอะมากนะคะ จัดเต็ม และวันนี้นะคะ เรามาถึงที่กันแล้ว ไม่เล่นก็คงไม่ได้
จริงค่ะ แต่ก็ก่อนที่จะไปเล่นกันนะคะ พวกเราสามคนแต่งตัวกันเหมือนไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มกันเลยนะคะเนี่ย
ใช่ มาคนละลุคคนละสไตล์เลยนะคะ เพราะว่านี่นะคะ อย่างวันนี้พี่ปรายก็มาในลุคคอสเพลย์นะคะ
จัดเต็มมากๆค่ะ
ใช่เมื่อกันค่ะก็จะมาในลุคแบบเท่ๆนะคะ มาพร้อมล้างท่อนี้เออ
พร้อมล้างท่อเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็พี่แป้งนะคะเด่นมาก ชุดอะไรคะ
เด่นเลยค่ะอันนี้จะเป็นเสื้อ
ชุดอะไรคะชุดอะไร
SF Family Bowling นะคะ ซึ่งทุกท่านที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย ก็จะได้รับเสื้อสวยๆ แบบนี้ไปเลยค่ะ
ใช่
ใช่แต่ไม่ว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนกันมานะคะ ก็สามารถมาร่วมแข่งขันโบว์ลิ่งกันได้เลยค่ะ เพราะนอกจากจะมีรางวัลสำหรับการแข่งขันโบว์ลิ่งแล้ว เราจะยังมีรางวัลพิเศษสำหรับการแต่ง costume ด้วยค่ะ
อืมเรียกได้ว่าแบบเล่นโบว์ลิ่งไม่เก่งแบบพวกเราไม่เป็นไรนะคะ สามารถแต่งตัวสวยๆมาเอาราง้วัลได้อะ
มาเน้นเอารางวัลคอสตูมก็ได
ใช่
แล้วก็ต้องขอบอกก่อนว่าวันนี้พวกเรามาเล่นเนี่ยคือเราไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะคะ ก็อาจจะแบบ
อ่ะอาจจะล้างท่อกันเยอะหน่อย
เออ
<laughs> ใช่ แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็ไปลองเล่นกันดีกว่าเนาะใช่
ไปกันเลยค่ะ
ไปเจอกัน
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับภาพบรรยากาศการเล่นโบว์ลิ่งของพวกเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ คือสนุกมาก
ใช่สนุกจริงๆ
ใช่ ตอนแรกแบบเราก็เราก็นึกว่าเราจะล้างท่อหมดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็มีแต้มนะ
ยังพอมีแต้มติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะคะ
ใช่ สำหรับใครที่แบบว่าเล่นโบว์ลิ่งแบบไม่เก่งหรือว่าแบบยังไม่เคยเล่นแบบพวกเรานะคะ ก็มาร่วมได้เพราะว่าอย่างที่บอกวันนี้พวกเราก็เล่นกันไม่ได้ แต่สุดท้ายมันก็ได้นะ
มันก็ยังได้แต้มมันก็ได้รับความสนุกสนานด้วยค่ะ
เออ มันสนุก ใช่
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดใครเล่นเป็นนะคะเราก็อยากจะมาทดสอบฝีมือเนี่ยว่าเราจะได้ถ้วยรางวัลกลับมากลับไปหรือเปล่าเนาะก็สามารถมาสมัครกันได้นะคะแต่หรือว่าใครเนี่ยเป็นเหมือนพวกเราก็อาจจะมาเอาเป็นรางวัล
อืม
costume แทนก็ได้ค่ะโดยกิจกรรมนะคะจะจัดวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถมารับใบสมัครได้ที่โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันวันงานนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย